แต่ว่าแต่ว่า
นี่ไลฟ์เหรอ
ตอนนี้เราเริ่มไลฟ์แล้วนะคะ นี่ก็คือพระเอกของเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดแล้วก็
แล้วคุณไม่นอนตามนอนเหรอเป็นแนวตั้งเหรอ ฮะโอเค
พี่ต่ายเป็นเป็นผู้ประสาทวิชาปอยในเรื่อง marketing
นี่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 ครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะคุณกี้ค่ะคุณกี้
อันนี้ไลฟ์อยู่นะคะ นี่พอลลี่ พี่เดย์น้องมิก
ครับ
น้องมิก
พี่ต่ายพี่ต่าย
ลูกสาวปอยเอง พี่ต่ายเพนพักคุณแม่ นางเอกตัวจริงของเรื่องค่ะ อยู่ตรงนี้เป็นคุณแม่ด้วยนะคะ
เรื่องนี้มันก็ แล้วก็มีตำรวจ
ก็โอเคนะ
เรื่องของเขาไงเราเป็นเอ็กซ์ต้า
ถูก
จริงๆเราเป็นเอ็กซ์ต้านะ
นี่นะคะนักข่าว
เรามาประกอบ
เราเป็นเอ็กซ์ต้าเป็นโอ้ยเต้นกันโอ้โห
ถ่ายกันใหญ่เลย ถ่ายกลับบ้าง เราจะต้องแบบ
เกลียดเป๊กอะ
แก้แค้นในการถ่ายกลับ
ดูแล้วแบบ ว่าอยากเอาระเบิดไปปาบ้านมากเลย
Say hello หน่อย say hello live หน่อย
ใครนะ
อ้าวมา
กระแสดีมากเลยนะ
อืม
เกลียดเป็กทั้งบ้านทั้งเมืองอะ แต่เล่นเล่นดีจริงเรารู้สึกเลย แบบ ความชั่วร้ายเออ ความชั่วร้ายพี่โจบอกว่า
อะไรนะ สวยปะ
พี่โจบอกแกไม่ได้เล่นแก
ร้อนมากเลยร้อนมาก
ร้อน
แก๊ปเหรอ
เราจะนั่งตรงนี้อีกสักพักนึงเลยใช่ปะคะ
หน้าตาอย่างนี้หน้าร้ายได้นะ
คือตอนนี้ปอยร้อนมากนั่งท้าแดดเลยนะคะ
เรียนมาด้วยนะ
คือเผชิญหน้ากับแดดเห็นแดดปะ
รู้เป็นพนักงานเก่า workpoint
โอเค เราจะนั่งให้เขาถ่ายรูปแล้วนะ
เจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวเจอกันจุ๊บๆ
รายการ
นั่นเหรอ
เนาะใช่ไหม